สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวหมอจะพาไปดูนะครับ เป็นเคสที่หมอจะทำ URCell คือการรักษาคนไข้ที่มีลักษณะผมร่วงและผมบางสาเหตุเกิดมาจาก Androgenetic Alopecia นะครับ เอ จี เอ นะครับ และเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าหมอจะ plan ยังไงและทำยังไงต่อไปนะครับ เป็นเคสผู้ป่วยชายนะครับ อายุประมาณสัก สามสิบเก้า ปีนะครับ มาปรึกษาด้วยเรื่องปัญหาเรื่องผมบาง ผมร่วง แปดถึงเก้า ปี รู้สึกผมบางขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุของคนไข้เนี่ยหนึ่ง area ที่เป็น อันที่สองก็คือสาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากว่ามี receptor ฮอร์โมนเพศชาย ที่อยู่บริเวณของรากผมที่มีปัญหา โดยเฉพาะส่วนเคสของคนนี้ที่มีปัญหาก็ไล่มาตั้งแต่หนึ่งคือส่วน frontal นะครับ ส่วนบนนี้นะครับ อันที่สองก็คือส่วนที่เป็น mid นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ ส่วน mid นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็อันที่สามคือส่วนที่เป็น vertex ตรงนี้ เคสนี้เนี่ยเป็นตรง mid กับ vertex ค่อนข้างเยอะ ส่วน frontal เนี่ยค่อนข้างน้อย เราควรจะ implant cell หรือว่าตัวของเซลล์รากผมเพื่อ treat ให้ receptor เนี่ยของฮอร์โมนเพศชายให้มัน inactive ไปทำให้มีการสร้างผมใหม่ เวลาที่หมอ define ก็คือหมอจะ mark ขอบเขตอย่างที่เมื่อกี้ทำไปแล้วนะครับ เราจะกำหนดว่าจะ implant cell ตรงตำแหน่งไหนบ้าง ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างดี หรือว่ามีตัวรากผมอยู่หนาแน่นพอสมควร แล้วก็จะ implant ตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีปัญหาตามมาทีหลังต่อไปนะครับในอนาคต ส่วนที่สองเป็นส่วนที่เรียกว่า vertex ตรงนี้ ตรงนี้ vertex ตรงนี้นะครับ ซึ่งส่วนนี้จะมีปัญหามากที่สุด เป็นส่วนที่เราจะต้อง implant cell ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนที่สามคือส่วน mid ที่เมื่อกี้หมอโชว์ไปแล้ว ว่าก็มีปัญหามากพอสมควรพอกับตัวส่วนของตัว vertex ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนของ mid ตรงนี้เนี่ยเราก็จะ implant cell ไปเหมือนกันนะครับ บริเวณต่างๆตรงนี้ครับ นี่คือ before ภาพ before ที่เรา modify ว่าเป็นยังไงบ้างต่างๆตรงนี้ ส่วนอันนี้นะครับเป็น after คือหลังจากเรา implantation cell ประมาณ สาม เดือนกว่าๆนะครับ ผลก็ออกมาเป็นค่อนข้างที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก มีลักษณะของ hair root หรือว่ารากผมใหม่เกิดขึ้น แล้วก็มีความใหญ่ของขนาดเส้นผมและจำนวนเส้นผมเพิ่มขึ้น ตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับเคสนี้นะครับ สังเกตว่าก่อนและหลังคนไข้ happy และพอใจเป็นอย่างมากครับ